สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่าน นี่เป็นโอกาสครั้งสำคัญของราศีธนูที่ท่านจะได้ลืมตาอ้าปากจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ สิ่งใดที่ท่านไม่เคยได้ไม่เคยมีในชีวิต ครั้งนี้จะได้สัมผัสและได้มันมาครอบครอง ถึงเวลาที่ท่านจะเปลี่ยนจากคนหนึ่งมาเป็นอีกคนที่มีความก้าวหน้ามากกว่าเก่า สังเกตได้จากดาวประจำตัวของธนูที่ย้ายเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของมหาโชค ที่ส่งเสริมดวงชะตาของท่านมากที่สุดแต่อย่าลืมว่าสิ่งหนึ่งที่ชาวราศีธนูมิอาจมองข้ามได้ก็คือ การเริ่มต้นชีวิตใหม่การทดลองในสิ่งแปลกใหม่นั้น ย่อมต้องการเวลาเพื่อสร้างความชำนาญ ท่านจึงต้องมีความอดทนมีพร้อมความมุ่งมั่น และความไม่ยอมแพ้ของคนราศีธนูที่เป็นจุดเด่นของตัวเอง เมื่อโลกหมุนมาถึงเดือนพฤษภาคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงต้นเดือนนั้น ชาวราศีธนูที่ยังลังเลอยู่ หรือไม่มั่นใจในการลงนามการทำสัญญาต่างๆขอให้ท่านท่องจำไว้ในใจว่าท่านไม่มีความจำเป็นจะต้องรีบร้อน ชะลอไว้ก่อนจะเป็นผลดีกว่า เพราะยังเป็นช่วงเวลาที่ดาวพุธโคจรผิดเส้นทาง จึงส่งผลให้ธนูเกิดความผิดพลาดกับการงานการธุรกิจที่เกี่ยวกับเอกสารได้ แต่ธนูจะกลับมามีความชัดเจนอีกครั้งในช่วงกลางเดือน และนี่ก็เป็นเวลาที่ท่านสามารถลงนามขีดเขียนได้ บางท่านอาจมีปัญหาค้างคาเรื่องเก่าที่ถูกรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ ก็สามารถแก้ไขได้ในช่วงนี้แม้แต่ความรักเองก็เข้าข่ายที่ท่านอาจมีปากเสียงปะทะคารมกัน ก็ต้องหลีกเลี่ยงให้ผ่านช่วงครึ่งแรกของเดือนไปก่อนนะครับ ให้ดาวพุธกลับมาอยู่ในวงโคจรปกติเสียก่อน เหตุการณ์ทั้งหลายจึงจะดีขึ้น เสน่ห์ของคนธนูจะได้จากเพศตรงกันข้ามเอาตอนที่ดาวศุกร์มาเล็งกับลัคนาราศีเกิด ความโดดเด่นนี้จะส่งผลให้ได้ลาภผลที่มาในรูปแบบของความช่วยเหลือ หรือเป็นเงินทองของมีค่าอีกทั้งความคิดอ่านและสติปัญญาของชาวธนูจะโลดแล่นในช่วงปลายเดือน ท่านที่มีโครงการที่ได้วางแผนเอาไว้ อยากทำสิ่งใดขอให้ท่านลงมือทำได้เลย จะมีความสำเร็จให้เห็นเป็นประจักษ์ เป็นช่วงเวลาที่ธนูสามารถมีความสำเร็จได้หลายๆอย่างในเวลาไล่เลี่ยกัน ท่านที่สมัครงานเอาไว้จะได้งานที่ถูกใจ ท่านที่มีงานทำอยู่แล้วผู้ใหญ่จะสนับสนุนให้ได้เลื่อนขั้น ส่วนท่านที่มีความคิดริเริ่มอยากทำสิ่งใหม่ กิจการใหม่ ธุรกิจใหม่นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่สามารถนำพาท่านไปสู่เส้นชัยของความสำเร็จได้เลยตั้งแต่นี้ไป บางท่านอาจมีผู้ใหญ่ใจดีมีคนใกล้ตัวยื่นมือมาช่วยเหลือในรูปแบบของตัวเงินอีก นี่เป็นช่วงเวลาที่ธนูกำลังมีวาจาเป็นเสน่ห์ที่สามารถเรียกทรัพย์ได้ จงพูดในสิ่งที่น่าฟัง จงฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่จะเป็นผลดีกับท่านมากที่สุด เพราะดาวศุกร์ได้ย้ายออกจากการเป็นอริกับดวงชะตาของธนูแล้วถึงเวลาที่โชคลาภเงินทองจะทยอยหลั่งไหลเข้ามา ดาวเจ้าเรือนลาภะแห่งความสำเร็จก็ย้ายเข้ามาเป็นใจให้อยู่แล้ว และหากท่านพบว่าการเงินของท่านคล่องตัวขึ้นมีเงินสะพัดมากขึ้น นั่นไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใด ทั้งลาภลอยทั้งทรัพย์สินขนาดใหญ่ล้วนอยู่ในความเป็นสุภมงคลกับดวงชะตาของท่านอยู่แล้วความสำเร็จย่อมอยู่ไม่ไกลเกินฝันแม้แต่การเสี่ยงโชคกับตัวเลขที่เกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับทรัพย์สินสิ่งของเครื่องใช้ที่ท่านมีอยู่ก็สามารถนำมาร่วมใช้ในการเสี่ยงโชคได้สุดท้ายก็คือสิ่งที่ชาวธนูจะต้องระวังในช่วงเดือนนี้ก็คือการลดอุณหภูมิความใจร้อนที่อาจทำให้เสียเรื่องได้แม้แต่การแสดงความคิดเห็นในโซเชียลมีเดียก็ต้องมีความรอบคอบไม่ให้สิ่งเหล่านี้มาขัดลาภได้และอีกอย่างก็คือสุขภาพของท่านที่ท่านอาจเจ็บป่วยง่ายบุตรบริวารก็อาจปวดหัวตัวร้อนถ้าหากความเจ็บป่วยนั้นไม่เกิดกับตัวท่านสรุปโดยรวมก็คือช่วงนี้ท่านอย่าหุนหันพลันแล่นนะครับด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคนและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม